สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาชม มะเดื่ออุทุมพรนะครับ มะเดื่ออุทุมพรที่ ผมเพาะเมล็ดขึ้นเองนะครับ ชุดนี้งามมากเลยนะครับ นี้ก็สูงเท่าเอวแล้วนะครับ เดี๋ยวดูโคนต้นนะครับ บางต้นที่แตกแขนงเยอะนี่ เด็ดยอดนะครับ เด็ดยอด ต้นนี้แตกหลายแขนงเลยนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นมะเดื่อไวท์อิสราเอลนะครับ ผลสีเขียวนะครับ ไส้ก็จะออก นี่ผลสีเขียวนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น อินคาโกนะครับ ติดลูกหนึ่ง ส่วนต้นนี้ก็เป็นไวท์อิสราเอลนะครับ ผลจะสีเขียวไส้ก็จะออกสีแบบคล้ายๆน้ำผึ้งนะครับ นี่ผมก็ได้ตอนไว้สองกิ่งนะครับ อันนี้ไม่รู้ ไม่ทราบว่าใบเขาเป็นอะไรนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำ นู้นก็เช่นกันนะครับ ต้นนี้เป็นพอนเต้เทซ่านะครับ ผลสีเขียวนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น LDA นะครับ ต้นนี้เป็น เอ่อ เดียน่านะครับ อันนี้ผลจะออกสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็กุ้ยช่ายนะครับ ที่ ชุดนี้ตัดไปแล้วนะครับ จน ยาวเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ว่าจะรอให้ต้นใหญ่หน่อยนึงนะครับ เพราะว่า แล้วค่อยเอาไปเสียบนะครับ ว่าต้นใหญ่ รากเขาเยอะ ก็จะ ทำให้กิ่งพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นั้นก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรเหมือนกันนะครับ ตรงโน้นก็อีกสองถุง อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายนะครับ ชุดนี้ตัดไปแล้วนะครับ อันที่ งอกมาใหม่แล้วนะครับ ยังไม่ได้แยกเลยนะครับแหนแดง อันนี้ร้อนจัดเลยนะครับ สีเปลี่ยนเลย ช่วงนี้ฝน จะตกนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมะเดื่อสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ หรือ btm '6 นะครับ เขาแตกยอดมาก็จะมีลูกมาด้วยนะครับ มียอดใหม่ขึ้นมาก็จะติดลูกเลยนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งขี้นกนะครับ อันนี้ก็เป็นหม่อนนะครับ หม่อน อันนี้เป็นสายพันธุ์ดำเบนเยียมนะครับ ลูกเขาจะสวยมากนะครับ นี่ไม่ค่อยได้บำรุงนะครับ ลูกเลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นแบ็กอิสราเอลนะครับ ลูกจะออกดำๆนะครับ แดงๆดำๆ อันนี้ก็เป็นที่เสียบไว้นะครับ สายพันธุ์คุโรมิสุนะครับ ส่วนต้นนี้บารอนเน่นะครับ เสียบวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาธันวามกรา กุมภา ประมาณเท่าไหร่ครับสี่เดือน อันนี้เป็นสายพันธุ์บารอนเน่นะครับ เสียบยี่สิบหกพฤศจิกายน อันนี้ก็เป็นคุโรมิสุนะครับ ก็จะมี โตดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ บางต้นก็ ชะงักอยู่นะครับ อันนี้เป็นเสาวรสของแม่บีปลูกผักนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ ออสเตรเลียนะครับ กำลังติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกแล้ว ทั้งสามยอดเลยนะครับ ติดทั้งสามยอด ต้นนี้ก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ที่ ลงกระถางเบอร์สิบห้าไว้นะครับสองต้นโตเยอะแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวว่าจะเสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยก็จะเสียบนะครับ อันนี้เป็นบารอนเน่นะครับ เสียบยี่สิบหกเหมือนกันนะครับ ยี่สิบหกพฤศจิกา อันนี้เป็นแขนงของต้นตอนะครับต้องเด็ดออกนะครับ เพราะว่า จะแย่งอาหาร กิ่งพันธุ์นะครับ เขาจะได้ ส่งอาหารไปให้แต่กิ่งพันธุ์นะครับ อันนี้ก็บารอนเน่เหมือนกันครับอันนี้ชะงักแล้ว ไม่ยอมโตเลยนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ได้ตอนไว้หนึ่งกิ่งนะครับ อันนี้ก็ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ญี่ปุ่นอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้ อันนี้เป็นฝรั่งขี้นกที่ได้ตอนมานะครับ กำลังติดลูกเลยนะครับ อยู่ในถุงดำ อันนี้เป็นสายพันธุ์อิลักกี้นะครับ ปลูกในกระถางเบอร์สิบห้านะครับ อันนี้ก็เป็นบารอนเน่นะครับกำลังตอนออกนะครับ จะให้ แตกกิ่งใหม่นะครับ จะเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับ นี่กำลังแตกออกมาแล้วนะครับ นี่ลูกชุดใหม่ก็ติดหลายลูกนะครับ อันนี้ก็ได้ตอนไว้สองกิ่งนะครับ ตัวนี้กำลังเข้าสีนะครับ เนี่ยครับพอเขาแตกยอดใหม่ก็จะมีลูกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่สุกดีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมะนาวแป้นชฎาพรนะครับ โตเยอะแล้วนะครับเนี่ย แตกหลายกิ่งแล้วนะครับ กำลังแทงยอดใหม่ด้วยนะครับ ต้นนี้ก็ เริ่มโตแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับกำลังติดดอกนะครับ อร่อยมากนะครับขนาด อันนี้ติดลูกไปสองลูกแล้วนะครับผมเก็บไป กิน ไส้เริ่มแดงๆก็อร่อยแล้วนะครับ นี่ก็กำลังติดลูกติดดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นหม่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหม่อนมังกรนะครับ เดี๋ยวต้องย้ายที่ใหม่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นไวท์อิสราเอลผลหยดน้ำนะครับ ผลจะเหมือนหยดน้ำนะครับ อันนี้เป็นกิ่งชำนะครับ กิ่งชำที่ผมเสริมตออุทุมพรเพาะเมล็ดนะครับสอง ตอนะครับ อันนี้ต้องเด็ดออกนะครับ นี่ผมเอาหอมมาใส่ไว้นะครับ อันนี้เป็นคุโรมิสุนะครับร่วงนะครับ ต้นนี้ครับคุโรมิสุ กำลังเข้าสีหนึ่งลูกนะครับ ต้นนี้ได้เด็ดยอดแล้วนะครับแล้วเขาก็ แทงยอดมาใหม่อีกอีกสองยอดนะครับ ลูกดกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอุทุมพรเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอุทุมพรนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอ้อยดำไต้หวันนะครับที่ได้เอามาลงดินไว้นะครับ ก็กำลังงามนะครับ นี่ครับตัดเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไป วางลงดินแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาดินกลบนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็จะแตกแขนงมาแบบนี้นะครับ ถ้าแช่น้ำก่อนก็จะดีนะครับ เพื่อเป็นการ เร่งรากนะครับ รากออกดีมากนะครับ ก็เอ่อเพื่อนๆสนใจอ้อยดำนะครับ ติดต่อได้ที่ช่องน้อยทำสวนนะครับ ช่องน้อยทำสวนจะปลูกไว้เยอะนะครับ ก็ได้แบ่งจำหน่ายด้วยนะครับ ลองติดต่อสอบถามได้นะครับที่ช่องน้อยทำสวนนะครับ อ้อยลำ ใหญ่ๆสวยๆงามๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยหอมเขียวเตี้ยนะครับ ที่แรกเขาแตกมาสองยอดนะครับ แต่ยอดนี้เขาไม่โตนะครับเนี่ย เขามาเลี้ยงยอดนี้แทนแล้วนะครับ ไม่รู้จะโตหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ